สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่วัดห้วยปลากั้งนะนี่ อยู่ด้านหลังผมเลยอันนี้เป็นเจดีย์นะครับนี่และอีกฝั่งข้างโน้น ก็จะเป็นอุโบสถและก็เจ้าแม่กวนอิมนะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้น ไปบนเจดีย์9ชั้นกันด้านบนนู้นเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนนี้ครับนี่ตรงนี้ก็จะด้านหน้าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมเลย แล้วก็นี่ครับเป็นรูปมังกรนะวู้นครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป
Not seeming to happen at the moment.
เดินกันขึ้นไปเลยครับ รอบๆมังกรคือสวยมากนะครับ นี่มังกรทอดยาวไปเลยนะครับจนถึงด้านบน นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินกันไปเรื่อยๆครับ ถ้าเดินเข้ามาด้านในแล้วเราก็จะเจอกับเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่องค์ใหญ่เลยครับตรงนี้เลย แล้วก็จะมีด้านบนอีก เดี๋ยวเราจะพาขึ้นเดินวนด้านบนกันครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินกันขึ้นไปบนเจดีย์ด้านบนนะครับ ทางเดินอยู่ทางนี้เลย แล้วเราจะเดินกันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเดินกันไปเลย ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมต่างๆนะครับปางต่างๆที่เป็น ไม้แกะสลักหมดเลยนะครับเพื่อนๆล้อมรอบเลย และนี่ตรงเมื่อกี้ที่เราองค์ใหญ่ที่สุดนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินกันไปเรื่อย ครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบันไดกันไปเรื่อยๆครับ ตรงที่เราเดินอยู่นี้จะเป็นชั้นที่2นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นชั้น3กันตรงนี้ ขึ้นทางนี้ นะครับ เดินขึ้นมาแล้วนะครับบนชั้น น่าจะชั้น3ใช่แล้วครับชั้น3นี่ก็จะเป็น รูปปั้นต่างๆนะครับเป็นไม้แกะต่างๆนะครับที่เป็น รูปเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ล้อมรอบเลย เด็กเดินขึ้นชั้นต่อไปครับชั้นที่4ครับ นี่ก็จะขึ้นมาเป็นชั้นที่4แล้วนะครับ นี่ชั้น4ครับ ชั้น4ก็เริ่มเล็กลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูปนะครับ ไม้แกะสลักนะครับเป็นรูป พระพุทธรูปนะครับนี่เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นชั้นต่อไปครับ เป็นชั้นที่5นะครับ นี่ นะครับขึ้นมาแล้วครับ ชั้นที่5ก็จะเป็น นี่เลยครับโอ้สวยแบบนี้เลยนะครับพระโพธิสัตว์นะครับ ตรงนี้เลย ชั้นนี้ต้องบอกเลยว่าลมแรงมากครับเพื่อน เดี๋ยวขึ้นกันไปชั้นต่อกันชั้นที่ 6 เลยครับ นี่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นที่ 6 แล้ว นี่นะครับชั้นที่ 6 ก็จะเป็น นี่นะครับชั้นที่ 6 ก็จะเป็น สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับนี่ นะครับเป็นรูปหล่อเหล็กแล้วก็ เป็นไม้แกะสลักนะครับผม ต่อไปที่เราขึ้นไปก็จะเป็นชั้นที่ 7 นะครับ นี่เลยชั้นที่ 7 นะครับนี่ ถึงชั้น 7 ละ ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ ไป ต่อไปชั้นที่ 8โอ้ขึ้นมาถึงชั้นที่ 8 แล้วครับนี่ จะเป็นองค์นี้เลยนะครับผม ต่อกันชั้นบนสุดครับ ทางขึ้นเล็กๆบนนี้เลยเพื่อนๆ ในชั้นบนสุด ตรงนี้ก็จะเป็นสุดเกศสลักครับ นี่ เราก็จะมองเห็นแบบสูงมากครับนี่จากยอดบนสุด นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาล นะครับ นี่ฝั่งนี้เดี๋ยวองค์เจ้าแม่กวนอิมใหญ่ๆเลย ต่อไปก็เป็นการเดินลงเลยครับ ลงจากชั้นบนสุดลงชั้นล่างสุดครับ นี่เราก็อยู่กันที่ชั้นที่ 3 ขาลงนะเราก็จะให้เพื่อนดูนะจากด้านบนลงมานะครับองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่มากครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเดินลงกันไปต่อครับ นะครับหลังจากกราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมบนเจดีย์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับตรงอุโบสถนี่ตรงด้านหน้าผมตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกราบไหว้พระกันบนนี้กันไปกันเลยครับด้านหน้าคือสวยมากเป็นอุโบสถสีขาวครับเพื่อน และมีพญานาคสองข้างทางเลยนะ เราจะเดินขึ้นไปบนนี้กันเลย ดูเลยครับคนเยอะมากครับ ดูดิครับ สวยมากครับเพื่อนๆบอกเลยวัดห้วยปลากั้งนะอุโบสถสวยสีขาว บริสุทธิ์แบบนี้เลย ให้เพื่อนๆดูด้านในรอบๆสวยมาก นี่ครับ สวยแบบนี้เลยเพื่อนๆดูดิ สวยมาก ไปเดี๋ยวเราจะไป กราบไหว้ พระประธานองค์ใหญ่กันครับ สวยแบบนี้เลยเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็เดินลงมาจากอุโบสถแล้วนะ ตอนนี้รู้สึกว่าขาเริ่มตึงแล้วครับ เพราะตึงตอนนี้เราขึ้นไปบนองค์เจดีย์ ด้านบนนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเพื่อนๆ ไปดูองค์เจ้าแม่กวนอิมจากด้านล่างนะผมจะไม่ได้ขึ้นข้างบนนะเดี๋ยวจะเพื่อนดูจากข้างล่างแบบองค์ใหญ่มากองค์ใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่ตรงหน้าผมเลย นี่ดูครับ ใหญ่มากครับเดี๋ยวเราจะเดินกันไปใกล้ๆนะครับ ตรงที่มี มังกรครับที่ยาวๆจนถึงองค์ เจ้าแม่กวนอิมเลยเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเดินลงมานะตรงนี้ก็จะมี คำว่าวัดห้วยปลากั้งนะให้เพื่อนนั่งถ่ายรูปกันได้นะครับ เพื่อเอาวิวนะครับนี่ถ่ายรูปวิวสวยๆด้านหลังนี่เลย นะครับแต่ตอนนี้เราก็เดินมาถึง ตรงที่เป็นมังกรใหญ่ๆครับทอดยาวไปถึงองค์เจ้าแม่กวนอิมตรงด้านหน้าผมเลย นี่นะครับ สวยมากเพื่อนๆบอกเลยว่าสวยมาก ดูสิครับยาวนะครับไปถึงองค์เจ้าแม่กวนอิม องค์ใหญ่ด้านบนนี้เลย ไปดูใกล้ๆสวยมากครับเพื่อนๆ โน่นยาวถึงนู่นเลย นี่ตรงนี้ก็จะเป็น กระถางแบบ ทรงจีนแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ แต่ก็โดนองค์เจ้าแม่กวนอิมครับนี่ตรงนี้ก็มา ยืนไหว้ขอพรกันได้เลยนะเพื่อนๆนี่ดูดิครับ เนี่ยผมอยู่ด้านล่างนะแต่ไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะดูครับคือเห็นคนตัวเล็กเลยนะครับเจ้าแม่กวนอิมคือองค์ใหญ่สุดๆครับตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะครับแนะนำมาเที่ยวที่นี่เลย วัดห้วยปลากั้งครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่สวยมากนะสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ